เริ่มต้นที่ข่าวแรกค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่ตรวจดูสถานการณ์น้ำพร้อมให้ความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ลดความวิตกกังวลของประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงสำรวจพื้นที่เพื่อตรวจดูสถานการณ์น้ำที่บริเวณสะพานวัดจันทนาราม โดยในวันนี้ระดับน้ำที่สะพานวัดจันทนารามวัดปริมาณน้ำฝนได้ สิบห้า มิลลิเมตร มีระดับน้ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ เมตร ต่ำกว่าจุดวิกฤต เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งหากมองระดับน้ำที่สะพานวัดจันทนารามจะเห็นได้ว่ามีน้ำบางส่วนที่เอ่อล้นขั้นบันไดเนื่องจากระดับน้ำที่สะพานวัดจันทนารามได้รับผลกระทบจากน้ำทะเล ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรต่อวัน แต่ระดับน้ำจะลดลงเฉลี่ยชั่วโมงละ สองถึงสาม เซนติเมตร สรุปแล้วคือความจุลำน้ำที่สะพานวัดจันทนารามยังคงจุน้ำได้อยู่ สถานการณ์ของน้ำยังไม่มีความน่าเป็นห่วงแต่อย่างใดหากฝนไม่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกัน จากนั้นนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงสำรวจพื้นที่บ้านหมู่ที่หกเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างซึ่งนายสมบูรณ์บำรุงพนิษฐาวรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างก็ได้มาลงพื้นที่เช่นกันพื้นที่ของหมู่ที่หกตำบลท่าช้างมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำและท่วมขังบริเวณพื้นที่บ้านและพื้นที่การเกษตรแล้วกว่าจำนวน สามสิบ หลังคาเรือนเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นแอ่งซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้ให้ความเป็นห่วงประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวในเรื่องของสุขภาพการดำเนินชีวิตประจำวันกับน้ำที่ท่วมขังเนื่องจากบริเวณนี้น้ำได้ท่วมขังมาเป็นระยะเวลา สี่ วันแล้ว หลังจากนั้นทางคณะได้ลงพื้นที่ยังโครงการบรรเทาอุทกภัยตัวเมืองจันทบุรีในแผนระยะที่สองคลองผันน้ำสายใหม่จากแม่น้ำจันทบุรีบริเวณเหนือฝายยางถนนจันทนิมิตรห้าเพื่อดูระดับน้ำและปรึกษาหารือกับนายธินกรสุทินผู้อำนวยการโครงการชลประทานจันทบุรีเกี่ยวกับปริมาณน้ำในคลองผันน้ำสายใหม่และการบริหารจัดการน้ำหากปริมาณน้ำมีเพิ่มขึ้นจากเดิมโดยเมื่อลงพื้นที่สำรวจในบริเวณดังกล่าวนี้ก็พบว่าความจุของคลองผันน้ำยังสามารถจุน้ำได้อีกเป็นจำนวนมากซึ่งที่โครงการฝายยางจันทบุรีก็เช่นเดียวกันโครงการฝายยางจันทบุรีวัดระดับน้ำของช่วงเช้าวันนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า เมตรความจุของฝายอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรซึ่งยังอยู่ต่ำกว่าจุดวิกฤต เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรและหากมีการยกฝายขึ้นก็จะยังคงกักน้ำได้อีกเป็นจำนวนมาก ขณะนี้โครงการฝ่ายท่าระม้ากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้นะคะวัดระดับน้ำได้ หกจุดเก้าศูนย์ เมตร ต่ำลงจากวานนี้ หกสิบห้า เซนติเมตร ส่วนความจุฝายแห่งนี้อยู่ที่ แปด เมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่าระดับน้ำในส่วนของฝายท่าระม้ายังคงไม่น่าวิตกกังวลแต่อย่างใด เกี่ยวกับการกักเก็บน้ำและการบริหารจัดการน้ำ โดยนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้ให้ความพร้อมในความเชื่อมั่นและลดความวิตกกังวลของประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีหลังลงพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ที่เราลงเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราจะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับคนจันทร์นะครับเพราะว่า เท่าที่ผมสดับตับฟังมาเนี่ยก็คนจันทร์ก็เป็นห่วงว่า น้ำมันจะท่วมไหมปีนี้นะครับ ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำฝนที่เราจดกันได้เนี่ยอย่างสัปดาห์ จนนับจนถึงวันวันอาทิตย์วันจันทร์นะฮะมันอยู่ที่ อย่างหนักที่สุดก็คือที่อำเภอคิชกูฏนะฮะเขาคิชกูฏมันตกประมาณสักเกือบสี่ร้อยมิลนะครับแล้วก็มาที่อำเภอมะขามนะฮะแล้วก็มาที่อำเภอเมืองนะครับปริมาณน้ำฝนจะมากแต่เท่าที่มากเนี่ยคือสะสมนะฮะไม่ใช่วันเดียวโคมลงมาเลยนะครับซึ่งปริมาณน้ำที่ตกเนี่ยที่ผมนำเรียนคือที่อำเภอคิชกูฏก็ดีอำเภอมะขามก็ดีนะครับอำเภอเมืองก็ดีมันเป็น ปริมาณน้ำฝนที่สะสมที่จะก่อให้เกิดเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ไหลผ่านลงมายังแม่น้ำจันทบุรีไปก่อให้เกิดปัญหาท่วมในเขตของเรานะครับซึ่งตรงนี้เราถึงให้มาดูว่า จากประตูน้ำหรือจากฝายทั้งสี่ตัวหลักๆของเราตั้งแต่สะพานกระทิงมานะฮะฝายท่าละมาแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่ฝายยางนะฮะที่เราดูกันเนี่ยนะครับว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันอยู่ขนาดไหนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการที่จะยกระดับอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็มาดูแล้วในภาพรวมนะฮะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมากจริงนะฮะแต่ก็ยังยังมองไม่เห็นทางว่ามันจะทำสร้างความเสียหายให้กับเราอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องคอยมอนิเตอร์หรือเฝ้าระวังมันไว้แล้วก็บริหารจัดการน้ำให้ดีว่าจากที่เหนือที่สุดที่สะพานกระทิงเนี่ยนะฮะว่าสะพานกระทิงขนาดนี้น้ำขนาดไหนพอที่จะแบกรับอะไรได้ไหมสักเท่าไหร่นะครับถ้าพอแบกรับได้ก็ปล่อยน้ำมาน้อยหน่อยถ้าเกิดมีวิกฤตข้างล่างนะฮะ ถ้าละมาก็เหมือนลดหลั่นเป็นลำดับลงมาจนถึงฝายยางถ้ามาตม มากจริงๆปั๊บเนี่ยฝายยางต้องยกขึ้นนะครับแล้วเราคงจะต้องใช้แผนสองคือไปเปิดทางน้ำใหม่ที่คลองผันน้ำที่กำลังสร้างอยู่ถึงแม้ว่ายังไม่เสร็จนะฮะแต่ก็ยังใช้ได้เป็นบางส่วนซึ่งเราอาจจะต้องไปขุดทำเอาทางเบี่ยงออกไปขุดเอาคันกั้นน้ำที่คันดินเก่าอยู่เอาออกนะฮะเพื่อที่จะผันน้ำช่วยระบายน้ำแม่น้ำจันทร์ไม่ให้ไปลงเข้าในเขตเมืองผมคิดว่าในช่วงนี้ถ้าสถานการณ์ยังคงอย่างนี้ไม่มีมรสุมไม่มีพายุนะครับมีมาเป็นปกติตามที่ท่านหัวหน้าอุตุท่านว่าเนี่ยนะไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีปัญหาได้ยังไงบ้านเรือนบางหลังเนี่ยน้ำยังอยู่ใต้ใต้ถุนเรือนเขานั่นเป็นเรื่องปกติที่เขาอยู่ริมน้ำนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไปทำความเสียหายให้เกิดขึ้นบนเครื่องใช้ที่อยู่บนบ้านนะครับต้นไม้ก็เป็นต้นมังคุดนะฮะซึ่งปกติแล้วในแต่ละปีเนี่ยมันก็แช่น้ำอยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้อยู่แล้วนะซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันคนวิตกกังวลผมผมเป็นห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับกรณีการใช้ชีวิตเป็นประจำสำหรับบุคคลที่ เวลาจะเข้าสวนตัวเองอย่างเงี้ยฮะน้ำที่เคยปริ่มๆอยู่หรือว่าที่อยู่ตามใต้ถุนของตัวเองเนี่ยพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะฮะต่างๆแล้วก็โรคที่มากับน้ำนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยบ้านอยู่ได้ชีวิตประจำวันอยู่ได้มาถนนไปมาหาสู่ได้นะครับแต่ก่อนที่ลงจากถนนใหญ่แล้วเข้าบ้านเนี่ยบางที่มันก็ต้องลุยน้ำเข้าไปบ้างตรงนี้ผมเป็นห่วงสุขภาพอนามัยของประชาชนมากกว่าอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองเนี่ยเป็นห่วงเรื่องการใช้รถลาเนื่องจากฝนเนี่ยขณะนี้เราตก เราตกแบบว่าไม่ได้ตกหนักแต่ตกไปปล่อยแค่สิบถึงยี่สิบมิลนะฮะต่อวันเนี่ยมันก็จะทำให้ถนนลื่นนะก็ได้รับการรายงานอยู่เสมอว่ามีอุบัติเหตุบ่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆที่ คนไปทำงานนักเรียนไปโรงเรียนหรือกลับโรงเรียนนะฮะกลับจากทำงานเนี่ยก็อยากจะให้ระมัดระวังกันนะฮะแต่สำหรับในเรื่องของก้อนน้ำมหึมาที่อยู่เนี่ยผมผมเรียนว่าเราดูกันอยู่นะครับโดยเฉพาะทางชลประทานนะฮะแล้วก็ท้องถิ่นต่างๆนะฮะก็พยายามที่จะดูแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดบริหารจัดการน้ำดีๆที่ผมไล่ให้ฟังว่ามาตั้งแต่เขาพิเศษกูดจนถึงเมืองเนี่ยมันมีประตูน้ำอยู่เยอะ นะครับถ้าเราไม่ปล่อยพรวดลงมานะฮะในคราวเดียวกันเนี่ยมันไม่ท่วมนะครับแต่ถ้าเราให้แต่ละฝ่ายที่มีขีดกำลังความสามารถในการที่จะกันน้ำไม่ส่งผลกระทบต่อหลังฝายได้แล้วเนี่ยแล้วปล่อยน้ำสัมพันธ์กันเนี่ยนะฮะเลี้ยงอยู่ครับทั้งปีแล้วฮะยังไงก็เอาอยู่นะครับแล้วปีนี้เราโชคดีเรามีคลองผันน้ำของชลประทานเขาเข้ามาด้วยเราก็สามารถที่จะแบ่งไว้ตรงนั้นประมาณสักสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรได้นะฮะถ้าน้ำมาจริงๆนะฮะอันนี้ก็คือแผนสองนะครับก็คิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับปัญหาก็มีเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับความสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเท่านั้นเอง นะครับที่เป็นห่วงผมผมผมอยากจะฝากอย่างนี้นะฮะคือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะทำดีที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ประมาทไม่ได้นะฮะผมอยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะฮะ ติดตามสถานการณ์นะครับในเรื่องน้ำโดยเฉพาะ เรามีการประชาสัมพันธ์นะครับทางเว็บไซต์ของจังหวัดก็ดีทางวิทยุที่เป็นของรัฐไม่ว่าจะเป็นสวทสมท นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ประกาศต่างๆนะฮะที่ผ่านไปยังท้องถิ่นนะฮะข่าวตามสายเนี่ยขอให้ท่านสดับรับฟังโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ริมน้ำนะฮะเพราะว่า ถึงแม้ว่าในขณะนี้ผมบอกว่าสถานการณ์ดีนะฮะไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงก็แล้วแต่แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าฝนฟ้าที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาจะหมุนไปทางไหนมาทางไหนนะครับขณะนี้เห็นท่านผู้บอกว่าไปทางภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนเนี่ยนะฮะมันเป็นร่องกดอากาศนะครับไอ้ร่องเนี่ยมันมันไม่มีทางสลายเหมือนพายุเหมือน depression มันก็จะเป็นร่องของมันถ้าเกิดมันพาดเข้ามาเราแล้วก็ในจังหวะที่พาดนั้นมีการสะสม ความสมบูรณ์ในเรื่องของไอน้ำในเรื่องของอุณหภูมิดีเนี่ยมันก็จะตกเป็นฝนก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฟังนะครับแล้วก็อีกประการนึงก็คือคนที่อยู่สอยดาวคนที่อยู่โป่งน้ำร้อนเนี่ยอยู่ชายเขาเนี่ยนะครับที่จะกูดแจงข้างแมวก็แล้วแต่นะครับ ท่านต้องต้องต้องติดตามข่าวเพราะว่าระยะเนี่ยฝนมันตกไม่มากบ้างน้อยบ้างนะแต่จะตกมาเป็นลักษณะสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะทำให้ดินโคลนถล่มอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็คงจะต้องติดตามข่าวสารนะครับของทางราชการแล้วผมเน้นย้ำให้ทางผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางป้องกันภัยบรรเทาสาธารณภัยโดยตรงหรือแม้กระทั่งในอำเภอและก็ท้องถิ่นเนี่ยคอยติดตามและคอยแจ้งข่าวอยู่อย่าง ใกล้ชิดนะครับ